พี่เอก
สั่นอยู่เลยอ่ะ
พี่เอกวัดปลาตัวแรก
เอาเบียร์ขวดเอาเบียร์แก้ว
วัดปลาตัวแรก เรียบร้อยเลยกิ๊บ
ระเบิดอ่ะ
กิ๊บระเบิดเลย
กิ๊บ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 แข็งนะ
กิ๊บแข็งเหรอปลาแข็งกว่า
พี่ดูกิ๊บบีบีโอนี่แข็งนะ
โอ้ยปลาแข็งกว่า ปลาแข็งกว่า
พี่ดูดิ
วัดตูมหายเลย
เอาเอาก้อนแขวนที่
นี่
อ่ะ
นี่ไง
อันแน่ได้แล้วเว้ย
นี่ไง
น้องแจ็คกูได้แล้วเว้ย
หัวไม่งูหัวเลยพี่เอก สวิงอยู่ข้างๆนะ โอ้ไม่งูหัวเลยครับ
นี่ใหญ่เลย
โอ้ตัวนิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ
ตัวนิดเดียวเอง
เป็นกำลังใจตัวนี้เป็นกำลังใจ
โอ้ตัวนิดเดียวเองใจเย็น โอ้
ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยสวยด้วย อะไรเนี่ยกระสูบเหรอ
กด
ตูบ
ขึ้นมาขึ้นมา
ได้แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เป็นหลักฐานให้
ได้แล้วจ๊ะ
เอาพี่เอถ่ายแล้วพี่เอถ่ายแล้วเอาพี่เอถ่ายแล้ว อะไรเนี่ย
นี่ขนาดตัวแค่นี้นะเป็นไง แรง
เนี่ยบางกินเลยอะ
เอา
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ยตัวนี้แม่งตื้อว่ะ
เอา
ไหวไหมพี่เอก
พี่ปล่อยไปเลยนะ
จ้ะปล่อยเลยครับ บิดดีๆเดี๋ยวบิดดีๆเดี๋ยวเบนพัง บิดให้ได้ทรงให้ได้เหลี่ยม
ใหญ่เว้ย
โอ้ยได้เป็นไงเนี่ย
ไม่ง้างไม่ง้าง
เอ๊ะยังไม่ตึงด้วย
เอาไปกินสองตัวแล้วเว้ยแจ็คเว้ย
ตัวเล็ก
สีไหนพี่สีนี้เหรอ
ตัวเล็กว่ะ
ได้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 ดีโอ้ตัวนิดนึง น่ารักเชียว
เอาข้างปากเลย
เออมันกัดมันกัดหน้านะ เห็นดิเห็นมันเดิน
ใช่มันเป็นปลาที่ฉวยหัวเหยื่อเขาเรียกกัดสวนหัว
ไป
ไป
ข้ามยังข้ามยังข้ามแล้วเออข้ามแล้วงัด กระสูบ
ปล่อยให้จมเนี่ยพี่เอ
ครับโอ้ใหญ่ครับสองโล
เฮ้ยใหญ่เว้ย โลได้
สองโลกว่า
เอาไหม
รวมๆสามโล
เอาเอา
เอาไหม
เดินกลับมา
ไปฝั่งรถไถ
เอามา
ประมาณสองโลกว่าเกือบสามโลอ่ะ เดินกลับมาจะจับอะไรเราจับไม่ได้อยู่แล้วจูงจูงมากับน้ำเลย
สักครู่พี่แม่งเล่น
แหม ไอ้ไอ้วีระทำไมไม่ถ่ายมันอ่ะ
เย่ถ่ายแล้ว โอ้โหโคตรขึ้นเลย
เพราะว่าไม่ใส่รองเท้า เคเคชู จากดีเจภูมิ
เดินไปน้ำก็ได้ ไม่มีหินล้วนๆหินล้วนๆ ใช่ อันนี้ลำบากเพราะลื่นลำบากหรือลำบากเพราะอ้วน อะไรถูกถูกอ่ะ ถูกจำบ้านลองเก็บนะพี่ เนี่ยภาพเด้งเดียวภาพบอกกันเดียว โหลื่นมาก ลาสิบห้าไปสามโลเลยนี่หว่าไม่สองอ่ะเนี่ยสามโล กดทีละบนกดทีละบนยาวๆไปยาวเลยยาวอ่าล็อก อ่าพอจับปลาได้ นั่งลงจับปลาปลาไปนะนิ้วโป้งใส่ปากนิ้วโป้งนิ้วโป้งใส่เข้าไปอ่าแล้วงัดงัดแน่นๆเลยงัดแรงงัดอ่าโอเคขอให้อ่ะบิดข้างมางัดสิไม่งัดนี่จับปลาต้องงัดเอองัดมันไม่หลุด นี่หันข้างปลาที่ตัวนะครับ
นี่ ใหญ่สุดในชีวิต เคยตกตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมล่ะ
ไม่เคยพี่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใหญ่สุดในชีวิต
เลยก็จะเป็นร้อยโลเลยทีเดียวอ่ะ
น่าจะปลาบึกพี่
<laughs> โอเคโอเคอ่ะปลดได้
อ้าวโอ้โหเหี้ยมึงมาจริง
หมานหมานแล้วมาแล้ว
มึงทำมึงทำแบบนี้กับกู มึงทำแบบนี้กับกูไอ้เหี้ย มึงทำแบบนี้ มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงเนี่ย
น้ำเหรอนะ
โอ้โหมึงทำแบบนี้กับกู แม่งเอ้ย
เอาหน่ะมันยังกัดให้นะ ถึงจะไม่สามโลก็เถอะ
ลงมาสัก
อ้าวแม่งกินเฉยเลย
เอ้า
อะไรวะ
โอ้โหย
เฮ้ย ตัวเมื่อกี้เหรอวะตัวเมื่อกี้หลุดเมาส์เหรอเนี่ย
เอาวิว เอาวิว
มึงจะแดกกูแค่ตัวแค่เนี้ยเหรอ
เอาเป็นกำลังใจลง
เดี๋ยวกู
อาจ
เป็นกำลังใจ
กลับแม่มเลยเดี๋ยวก่อน
อาจ
เอาแม่งทั้งหมดเลยเอาหลุด
อาจจะ
พาพา
อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งฮาหนึ่งฮา
โอ้ตัวแค่นี้ลากล้มเลยเหรอ
หลุดอีกแล้ว
ดูดิ
หาเลยดิท่าเมื่อกี้
หนึ่งแต้ม